คดีที่ยึดตลาดสดที่กบินทร์บุรีครับ
โชว์สูงๆเลยหันไปฝั่งนู้นเลยจ้า
มือปิดไว้อย่างนั้นโอเคดีแล้ว หันมาโอเค ถือไว้ตรงกลางค้างไว้เอานิ้วปิดนั่นนะโอเคดีแล้ว
ทนายคนดังคนนั้นไง
ไม่ต้องเอาเท่าที่ได้ไม่ต้องไปซีเรียส เข้าไปก็ต้องไปเบอร์อยู่แล้ว ไป ไม่เปิด เป็นคดีความเขายังใช้ทนายดังอยู่
อ๋อ
มีสลิปโอนเงินไหม
สลิป
เอางี้เสี่ยหมูช่วยเล่าด้วยภาพนี้มายังไง
สลิปโอนเงินมีเปล่า
เดี๋ยวค่อยตอบคำถามนั้นขอคำถามแรกก่อน เล่าที่มาที่ไปของภาพนี้ที่คุณเอามาโชว์เนี่ย
อ๋อพอดีตัวผมเนี่ย มาแจ้งดำเนินคดีที่กองปราบ เสร็จแล้วส่วนเรื่อง
เมื่อปีไหน
โทษนะครับขอเน็ตหน่อย พูดเลย
ปี6
ตรงกลางค่ะ
นะครับผม ปี65ครับ
อ่าฮะ
เหตุเกิดตั้งแต่ปี65ครับ
ครับ
หลังจากมาแจ้งความที่กองปราบแล้วเนี่ยส่วนทางคดีทางแพ่งเนี่ย เราต้องใช้ทนายเรียกร้องค่าเสียหาย ก็เลยไป โทรไปปรึกษาทนายคนดัง แกก็ให้ไปพบที่สำนักงานแก ก่อนไปพบเนี่ย
โทรคุยกับเจ้าตัวป่ะ
คุยกับเจ้า ตอนแรกคุยกับลูกน้องก่อนครับ ถ้าคุยกับลูกน้องก็จะเขาเรียกค่าใช้จ่ายเรทราคาหนึ่ง ถ้าคุยกับตัวเขาเองก็อีกเรทราคาหนึ่ง
คุยกับลูกน้องนี่ประมาณเท่าไหร่
คุยกับลูกน้อง 10,000 บาทครับ
เท่าไหร่นะ
10,000 บาทครับ
10,000 บาท
ครับ 15,000ครับ
ตอนนั้นเราไปปรึกษาเรื่องคดีความอะไรครับ
คดีความที่ มี ข้าราชการตำรวจที่เกษียณไปแล้วยึดตลาดสดผมที่กบินทร์บุรีครับ หลังจากปรึกษาแล้วทนายเขาเรียก ค่าดำเนินการนะครับ 3.5 ล้าน ซึ่งเราเห็นว่ามันแพงไปหน่อย เราก็เลยไม่ได้ใช้บริการเขาพอไม่ได้ใช้บริการเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าห้ามเอาลูกเข้าไปที่ถ่ายกับเขาเนี่ยไปแอบอ้าง เหมือนกับไปขู่คู่กรณีอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยบอกเขาว่าโอ้ยเราไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วถ้าเราไม่ใช้บริการคุณเนี่ย เราก็ไม่เอารูปคุณไปแอบอ้างหรอกครับ เสร็จแล้วก็เลยจบกันแค่ตรงนั้น เราก็ใช้บริการเขาเพราะเราเห็นว่า มันค่อนข้างจะสูงครับราคาเนี้ยครับก็เลยไปใช้ทนายท่านอื่น
และ15,000 บาทที่บอกว่าเสียให้กับเขาเนี่ยเราจ่ายไปตอนไหนแล้วโอนหรือว่าเป็นการจ่ายเงินสดอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ ต้องโอนให้เขาก่อนครับแล้วส่งสลิปไปให้ พนักงานที่บริษัทเขาดูก่อน
ค่ะ
เขาถึงจะนัดคิวให้
ให้คุยเฉยๆ
คุยเฉยๆครับ
เป็นค่าปรึกษาหรืออะไร
ยังไม่ได้ทันได้ปรึกษา แค่ได้เข้าพบเนี่ยครับต้องจ่ายขนาดเนี้ย
เขาพบคือเสีย15,000เลย
ครับ
โอนไปกี่วันถึงได้พบเขาแบบจ่ายเงินกี่วัน
อ๋อจ่ายเงินล่วงหน้า1 วันครับ
อ๋อแล้วเขาก็นัดเลย
แล้วก็ถึงได้คิวเข้าไป
ไปเจอกันที่ไหนคะ
ที่สำนักงานของท่านทนายทางนี้ครับ
ค่ะ
ที่สาทรครับ
เสี่ยหมูคะทุกคนดังๆข้างหน้าค่ะอย่าถอย
ใช่ครับผม
แล้วเราสาเหตุที่เดินทางมาที่นี่นี่คือแบบต้องการที่จะมาดำเนินคดีหรือทำอะไรยังไงครับ
อ๋อจริงๆวันนี้ผมว่ามาขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่กองปราบกับ ผมว่ามาแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ยึดตลาดผมที่กบินทร์บุรีครับ2 ราย คือ1 รายเนี่ยทางกองปราบเนี่ยส่งเรื่องให้อัยการเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานอัยการกบินทร์บุรีก็สั่งฟ้อง จะขึ้นศาลกันวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยครับ1 รายครับ ก็
15,000ที่คุยเนี่ยค่ะได้คุยกับลูกน้องเขาเองหรือว่าคุยกับคนทนายคนดัง
ตอนแรกคุยกับลูกน้องเขาก่อนครับ
แล้ว15,000เนี่ยได้คุยกับทนายคนดังกี่นาที
15,000นี่ถ่ายรูปเฉยๆครับ
ไม่ได้ปรึกษาอะไรเลย
ไม่ได้ปรึกษาไม่ได้ปรึกษา
แค่เข้าไปเจอหน้าอย่างเดียว
ที่โทรไปอ่ะ โทรไปเนี่ยเป็น
ลูกน้อง
ลูกน้องเขารับสายเบอร์นั้นนะ
ครับ
เบอร์นั้นเลย
เป็นลูกน้องผู้หญิง
ซึ่งเป็นเบอร์ของทนายคนดัง
สำนักงาน
ของสำนักงานนะขอเบอร์กลางของสำนักงาน
ครับ
เสี่ยหมูครับทำไมถึงยอมเสียตังค์15,000เพื่อได้ถ่ายรูปเพื่ออะไร
ก็ เราเข้าใจว่า เขา น่าจะเป็นทนายที่เก่งนะอันนี้ผมเข้าใจครับทนายที่เก่งหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ แต่หลังจาก
เราคาดหวังว่าจะได้คุยกับทนายเขาด้วยไหม จ่าย15,000เนี่ย
อ๋อเขาบอกว่าจ่าย15,000เนี่ยได้คุยกับเขาแน่นอนครับ
แต่สุดท้ายเราไม่ได้คุย
ก็หลังจากคุยกับลูกน้องเสร็จแล้วก็จึงได้ถ่ายรูปกับเขาแค่นั้นเองครับ
เราได้ถามเขาไหมว่าในเมื่อเราจ่ายเรทราคาคุยกับทนายทำไมเราไม่ได้คุยกับทนายคนดัง
อ๋อเขาบอกว่าเขาติดงานอยู่ก็เลยไม่ได้คุยก็เลยได้คุยกับลูกน้องก็แทนครับ
มองว่าถูกหลอกไหมคะ
คือเราก็เต็มใจที่จะจ่ายตรงนี้ครับ
แต่จริงๆเสียจ่ายแค่10,000ก็ได้คุยกับลูกน้องเหมือนกัน แต่เราต้องจ่ายถึง15,000
ก็ถือว่าได้ถ่ายรูปกับเขาครับ
ก็ไม่ได้คุย ไม่ติดใจ
ไม่ติดใจอะไรครับ
ไม่แจ้งความ
ไม่ครับไม่ครับ แต่
แล้วเคยโชว์รูปนี้บ้างยัง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ครับ
แล้ววันนี้ทำไมถึงได้เอาออกมา
อ๋อปกติผมว่าพก ติดกระเป๋าไว้ตลอดอยู่แล้วครับก็ด้วยความว่าคิดว่าเขาเป็นทนายคนดังอย่างเงี้ยเหมือนกับมาปรึกษาเขาแล้วก็น่าจะมีผลทางคดีอะไรประมาณเนี้ยคิดว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ ติดพกไว้ในกระเป๋าแต่ไม่เคยเอาออกมาโชว์ใคร
ครับผม ไม่เคยครับ
แต่ว่าบังเอิญเอามาวันนี้โดยเฉพาะเลยด้วยซ้ำ
ปกติเอกสารเรื่องคดีที่กองปราบอ่ะที่ผมเป็น โจทก์อยู่2คดีอ่ะเป็นผู้เสียหายอยู่2คดีเนี่ยผมว่าพกติด
แล้วเราได้ถามเขาไหมว่าจริงๆแล้วมันเป็นค่าแบบค่าปรึกษาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เรื่องนี้อยู่แล้ว เอาเขาเรียกก่อนเลยถ้าใครจะไปปรึกษาเขาเนี่ยก็ต้องจ่ายเรทเนี่ยครับถึงจะได้เจอตัวเขาครับทุกคนต้องจ่ายหมดถ้าเกิดจะเข้าไปคุยกับเขานะ
อ๋อ
มันเป็นเรทมาตรฐานของเขาอะครับ
เขาเรียกค่าอะไรบอกไหมลูกน้องเขาที่ให้ตอนเราโอนไปเนี่ย
ก็คือค่าที่จะคุยกับปรึกษากับสำนักงานเนี่ยก็ต้องจ่ายเรทเนี่ย
อ๋อ มีใบเสร็จไหม
ผมมีสลิปแต่ผมไม่ได้ติดตัวมาครับมีสลิปครับมีไลน์ที่คุยกันอยู่ครับหลักฐานน่ะมี
มีแต่สลิปที่โอนไปใช่ไหม
ขอดูหลักฐานที่มีนอกจากรูปบ้างได้ไหมคะ
ไม่
สลิปนี่ชื่อบัญชีชื่อบัญชีเป็นบุคคลหรือสำนักงาน
พอดีผมว่าเพิ่งขอ statement กับธนาคารแล้วธนาคารเขาให้เวลาวันหนึ่งมันก็เลยไม่ทันไม่งั้นผมว่าเอาติดมาให้แล้วครับ
ไม่ตอนโอนไปจำได้ไหมว่าเป็นชื่อบุคคลหรือชื่อธนาคาร หรือชื่อสำนักงาน
ที่โอน
เป็นชื่อบุคคลครับ
เป็นนายหรือนาง หรือนางสาว
ผมว่าจำไม่ได้ครับต้องขอโทษจริงๆ
โอเคโอเค
แต่ว่าเจตนานี่คือยืนยันว่าไม่ได้มาดำเนินคดีอะไรไม่ได้
ครับ ไม่ได้ดำเนินคดีไม่ติดใจดำเนินคดีอะไรครับ
แล้ววันนี้เอารูปเขางัดรูปเขาออกมาอย่างเงี้ย คุณไม่กลัวว่าจะถูกฟ้องหรืออะไรหรอ
อ๋อก็คือเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้เราไม่ได้ไปมากล่าวหาหรือมาอะไรเขาคือเราเสียค่าใช้จ่ายเท่านี้จริง
เขากำลังมีปัญหาอย่างเงี้ยคุณออกมาซ้ำเติมเข้ามาเนี่ย
ๆอ๋อผมไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเรื่องอะไรครับพอดีผมมาเรื่องคดีของผมครับ
โอเค
โอเคได้
อ๋อมานี่มาธุระคดีของเรานะ
ใช่ครับมาขอบคุณเจ้าหน้าที่กองปราบที่ช่วยดำเนินคดีให้ครับ จนได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
นอกจากรูปวันนี้ในกระเป๋ามีอะไรอีกบ้างไหมคะเสี่ย
มีแต่เอกสารเรื่องคดีครับ
รบกวนขอเบอร์นิดนึงได้ไหม
09